แกะไม่ได้ก็กิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจอกับพวกเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ พวกเราก็มาทำจิตอาสาเหมือนเดิมนะคะ
เออค่ะ
ที่เดิมด้วยค่ะ
ที่เดิมด้วยนะคะ แล้วก็มุมใหม่แต่ตรงข้ามกับที่เดิมนะคะ ก็มีสาวๆมาเยอะเลยนะคะ
มี มาหีมาค่ายเปล่า
ก็มีชายชายไม่มีผู้ชายเลยค่ะ
มีค่ะมี โหถ้าเขาไปอยู่ด้วยมึงดับเลยจะได้
ไม่ยา
เออเอีย
เออไม่ได้จะเรียน
เพราะฉะนั้นมึงไปเลยค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กันสองคนเราถึงจะเด่นนะคะ เดี๋ยวชะนีสวยมาเราจะดับ
ก็ค่ะ
วันนี้นะคะ อาหารวันนี้นะคะ เป็น
ไก่กระเทียม
ไก่กระเทียมนะคะ
มันเจอที่นี่แล้วเพิ่งเห็นเหมือนกัน
เอาไม่ใช่ไก่ต้มเหรอ ขาวเชีย
ชื่ออะไรวะ
เลิศ
อยู่นู่น
ไข่ขาวไก่ขาว
ชิกะชิกะ นี่ก็เพิ่งเจอที่นี่เหมือนกัน
กินเสร็จก็กลับค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเราทำเสร็จแล้วนะคะ
แล้วไปพี
มึงตดเหรอ
ดี คิดว่ามาทันไหม
พ่อมึงมีเสียงเก้าอี้ไอ้เหี้ย
มาเป็นไง
หืม
ข้าวเป็นไงคะ
รสชาติเหมือนเดิมเพิ่มเติมขอบอกค่ะ
แล้วมึงมาเป็นไง มึงไปลงชื่อทางเพจเอาแล้วก็มา
ข้าวนุ่มนะคะ
รสไก่เป็นไงคะ
แล้วก็
ไปลงชื่อทางเพจเอาแล้วก็มา
ไก่ก็นุ่มนะคะ หนังไก่นุ่มนะคะ
อืม
รสชาติล่ะคะ
รสชาติก็ออกเอ่อเป็นเกลือไอโอดีนเล็กน้อยนะคะ
ไปลงชื่อเอา นี่ลงชื่อ
แล้วก็มี
เล็กน้อยเหรอคะ
เอ่อน้ำมันหอย a little bit นะคะคุณผู้ชม
ไปค่ายฮีโร่นะมึง
ไอ้เล่นบิดมากเลยนะคะ
ไปกิจกรรมฮีโร่อะ
อยากจะให้มาลองชิมข้าวของที่นี่สักครั้ง
ไปลงชื่อ
ข้าวอารมณ์ประมาณ
มันจะเขาจะจะไม่มา
ละ ละลายในปากนะคะ
ไม่มาเรียนมันเป็นแบบ ลงชื่ออะไรนะ ลงชื่อเนี่ย ของตั้งแต่เมื่อวานบ้างหรือว่าวันนี้ก่อนบ่าย บ่ายครึ่งของเมื่อวาน ไม่เป็นไรก็เอา
วันนี้ไม่มีน้ำให้นะคะ
ไม่เต็มไปได้
เออว่ะ
กำลังมีรุ่นพี่ไปซื้อพี่พี่นายไปซื้อให้
เขาบอกว่าโรงพยาบาลเขาบอกว่าไม่มีแล้วค่ะไม่ให้ค่ะ
มาเหอะคุณชายสนุกสนุกมาเป็นหรือเปล่า
ขี้งกเนาะ
ไม่ใช่
ขำๆหนุก
อันนั้นคือมันหมด
ๆวันเดียวก็สนุกได้
เขาไม่ให้ค่ะ
หืม น้อง บี ที เอส มา
พยาบาลน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็มีคุณ
อีเจด้าจีบพยาบาล
หืม ถ้าเป็นบุรุษพยาบาล ใช่
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อ่ะที่รัก
มันเจ็บหัวเจด้า
ดึงขึ้นมาสิ
แกะดิ
อืม มีความเป็นสิวนะคะ
จะได้มาถมให้มันเองนะคะ เจ็บไหมมึง
เจ็บ
นี่เหรอ
เฮ้ย
มีความเป็นสิวคือจุดนี้
เลิศ
แล้วมึงเอายางเขียวมามัดผมกูอีผีเปรต
มีความเป็นสิว
ผมร่วง เห็นนี่ว่าละพี่น้อง วันนี้นะคะ จะได้ทาปากเป็นสีชมพูพิงค์นะคะ
พี่
เป็นคล้ายๆอารมณ์อ้ำนิดนึงนะคะ
ได้ โรงพยาบาลทหารนอนน้อยช่วงเนี้ย
ไม่เมย์ ใช่ไหม
ในเพจ ครอบครัวมาเฟีย
หืม
ลงได้แต่ว่าแนะนำให้ไปลงเพจแบบ
น้ำมันเยอะ
แบบ
น้ำมาแล้วนะ
ปะ อืมเขาก็เปิด
ผู้ชายไปซื้อน้ำมาให้นะคะ
ตอนไม่คุย ตอน
น้ำสิงค่ะ
แต่ว่ากูไม่ได้มา กูไปฮีโร่ ไปตีอยุธยา
ทำไมน้ำมีความไม่เห็น
จะรู้ไหม นี่มันโรงพยาบาล
ยังไม่เต็มลงได้
เอาครบแล้ว ของครูเหรอคะ
ไม่ต้องแดกแล้วครับ
ไม่ มันลงได้เว้ย
มันมีเกินอ่ะ
เราจะไม่บอกว่าน้ำยี่ห้ออะไรนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าย้อนคลิปไปดูเอง
เฮ้ยมิวมิวมิวให้น็อตให้น็อต
ให้บอกจำนวนเฉยว่าเท่านี้แต่ว่า
น้ำยี่ห้อจุดนะคะ จุดตัวเดียวนะคะ ไม่บอก ว่าเขาไม่ได้สนับสนุนการกินของเราในวันนี้นะคะ มึงต้องยกให้เพื่อนๆดูก่อน ก่อนจะกินนะคะ นี่เป็นหนังไก่นะคะ
มีคนดูไหม
ไม่ใช่ไลฟ์ อันนี้เป็นวิดีโอ วิดีโอไม่สด
เดี๋ยวมันก็ลงเฟซลง ยูทูบ ลงมัน
มีคนเขียนสาม
อืม
วันนี้วันที่สาม
ก็ให้เขียนรูปมาแล้วอ่ะ
บางทีหนักเค็ม
เอ้ย
ใครเขียนวันที่สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถามหน่อยใครเขียนวันที่สี่
คนแรกไง
วันนี้วันที่สาม
คนแรกไง
วันนี้วันที่สาม
ก็คนแรกที่เกิดวันที่สี่ก็คนนั้นแหละ
หิวเหรอ
เขาเองแหละเขาเองแหละ
ชื่ออะไรอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
ชา
ไวโคตร
หิวมันหิว
ทายไปไหนอะอยากคุยกับทาย
ทายมาอยากคุยด้วย เยอะแยะมึง
ไม่เป็นไรเขียน จำได้ว่า
เด็กทายไง
โอเคเอามา
ไทยทายสีชมพูที่นั่งป้อนข้าวกูอะ
ผู้ชายหรือผู้หญิง
โอ้
ทำไมนึกไม่ออกวะ
สีชมพู
กินเสร็จแล้วเปิด
ที่ทานหน้าขาวๆปะ
อืม
ที่โดนทานหน้า
อืม
แบบ อ๋อ กูจำชื่อไม่ได้ ค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้เราก็ ทำงานเสร็จแล้วนะคะวันวันนี้ทำงานอยู่ที่ชั้นสิบนะคะ แต่ที่ที่เราพักเนี่ยอยู่ชั้นเจ็ดนะคะ ดูสวนลุม อันนี้เป็นที่ทำงานของเจด้าเองนะคะตอนกลางคืน เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนะคะ ไม่รู้ว่าเมนูวันนี้จะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวไปรอดูขี้เกียจตัดคลิปนะคะ ไปดูตอนกินกันเลยนะคะ ดูรวบเดียวไม่มีการตัดต่ออะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าขี้เกียจตัดนะคะ เพราะว่าตัดนี้มันโหลดนานมากเลยแก วันนี้นะคะ หน้าที่ก็คือเป็นอยู่ชั้นสิบมาก็จะเป็นอารมณ์ประมาณแบบ ส่งส่งแฟ้มประวัติ เดินส่งแฟ้มประวัติ แล้วก็วัดความดันแล้วก็ แล้วก็อะไรอีกอะแล้วก็หาแฟ้มประวัติของผู้ป่วยนะคะ ก็ช่วยพยาบาลเขาพยาบาลน่ารักมากเลยค่ะ ที่โรงพยาบาลจุฬานี่นะคะ อันนี้กำลังมาอยู่ชั้นเจ็ดนะคะ พยาบาลน่ารักมากนะคะ ผู้ป่วยก็เยอะวันนี้แต่ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะ มากับเกลค่ะ
ดีค่ะ <laughs> คิดว่าจะไม่แนะนำซะแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวคนอื่นยังไม่มา
ยังไม่มีใครมาต้องมี
ตอนนี้ยังไม่มีใครมาแต่เราลงมาก่อนแล้วนะคะ
มาไวอะมาไว